โอ้ยจะถึงได้ยังไงเล่า
เอ้าป้าสั่งข้าวผัดพิเศษนะ
โอ้ยหนึ่งพันกูไม่กินแล้วนะ
เอ้าเมื่อเช้าก็พูดมานี่แหละ
โอ้ยอะไรเป็นแบบนี้นี่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่รู้ได้กินไปแล้วก็จ่ายมาได้หนึ่งพันบาท
ทนตีนไง
เอา
อะไรหนึ่งพันแค่นี้หนึ่งพันเดี๋ยวจะบอกตำรวจเลยพี่โนด
เอาป้าสั่งพี่ข้าวผัดพิเศษ
แล้วทำไมถึงหนึ่งพันละคนอย่างเดียวอะ
เอาน้ำมันมันพิเศษมันก็ต้องหนึ่งพันนี่ป้า
พิเศษอะไรก็ทำธรรมดาเนี่ย
ไม่พิเศษป้าสั่งพิเศษ
แล้วตั้งหนึ่งพันเนี่ยใครจะแดกล่ะ
เอาป้าแดกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะออกไปออกหาตำรวจเลย
ป้ามันเป็นกุ้งจากต่างประเทศ กุ้งตัวนี้มาจากเอธิโอเปีย
และอะไรชามละตั้งหนึ่งพันล่ะ เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วก็บอกรัตนาใจเย็นๆนะมโนดคุยกับตำรวจเนี่ย
ป้าเมื่อกี้ป้าสั่งข้าวผัดกุ้งนะ ป้าบอกว่าข้าวผัดเครื่องในกุ้ง ซึ่งเครื่องในกุ้งมันเป็นสินค้านำ
แล้วทำไมตั้งหนึ่งพันล่ะ
อ้าวก็ป้าสั่งพิเศษ
โอ้โหจานละหนึ่งพันกูจะบอกหาตำรวจ
อ่าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเมื่อกี้ป้ากระแทกจานจานบิน
โอ้ย ใครละจานละหนึ่งพันใครแดกละเนี่ยใครมีเงินถึงหนึ่งพันล่ะ
ปรับอีกหนึ่งร้อย ป้ามีป้ามีตังค์